ค่ะวันนี้ค่ะก็มาดูช่อง อินางชาแนลซัพเพเฮแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องไอด้าจะมาตำเล็บมือนางนะคะนี่ค่ะเล็บมือนางมีเล็บมือนางมะนาว แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็พริกแล้วก็กระเทียม แล้วก็ผักนะคะ แล้วก็แตง น้ำปลา ปลาร้านะคะ แล้วก็ไม่ใช่ปลาแดกนะคะ แล้วก็ผงชูรสเรามาเริ่มตำตอนแรกนะคะ เราจะใส่พริกก่อนใช่ไหมปะ ใส่พริกก่อนเลยเนาะ ตอนแรกเราจะใส่พริกก่อนนะ แล้วเพิ่งใส่เล็บมือนาง ป้าเอาน้ำมาให้ล้างมือเลยเพื่อน มันตำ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  เดี๋ยวไปด้วยค่ะ ป้ามานั่งสิ แล้วก็มาใส่กระเทียมนะคะนี่ค่ะกระเทียม2 เม็ดเลยแล้วก็ตำ ยั่วๆจ้า โจ๊ะโจ๊ะโอ้โหโจ๊ะโจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ดูสิพริก แล้วต่อไปเราก็ใส่มะเขือเทศนะคะเดี๋ยวเส้นนี้ตักก็ได้ ร้อนจังนะด้านล่างทำไมร้อนนะ ตักลงไปได้เลยมะนาวก็ตักนะคะ นี่ มาช่วยจับ มะนาวตกอ่ะ ทิ้ง ตามนะคะ นี่ค่ะ ทำให้มัน นะคะ ต่อไปปลาร้านะคะปลาแดกปลาแดกเขาเรียกอย่าเรียกว่าปลาร้าต้องเรียกว่าปลาแดก2 ช้อน อีกช้อนหนึ่ง จะหมดแล้วเนี่ยปลาแดกเนี่ย พอ ต่อไปแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วทีนี้ก็มาตำเลย โอ้ย ยัวน้ำปลาต่อไปน้ำปลานะคะนี่ค่ะน้ำปลา ใส่ลงไปเลยใช่ไหม พอ ไม่ได้เยอะนะคะนิดเดียวพอดีพอดี จะไปใส่เล็บมือนาง ใส่เล็บมือนางนะคะใส่แล้ว เล็บมือนาง ดูเล็บมือนางสิคะ คน เล็บมือนางนะคะ โอ๊ยทำไมเหมือนน้ำเลยอะ ไปนะคะแล้วก็ใส่ผงชูรสอย่า นิดหนึ่งไม่เยอะเกินเท่านี้ พอนะคะโอ๊ยซีนอย่ามาบัง
ชิมค่ะ
ชิมค่ะ อยากให้ป้าชิม
เดี๋ยวให้ป้าชิมเหรอ ป้าเอาน้ำก็ได้นะคะ
เพราะว่าหนูเหมือนมัน
อร่อยสุดยอดค่ะตักเลยนะคะ
ตักเลยนะคะเอ้าชิมผิด จานหนูเลยค่ะ
ใส่นี่เลยค่ะ
เป็นนี่เลยค่ะเดี๋ยวเอาออกก่อนเดี๋ยวหนูจะจัดอีกเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ เอาค้อนออก
สากกระเบือค่ะไม่ใช่ค้อน
อู้น่าทานมากเลย
มาได้เวลากินแล้วใช่ไหม
ใช่เที่ยงแล้วนะคะเนี่ย
ตามเล็บมือนางโจ๊ะโจ๊ะ
ใช่
สีสัน
พริกพริกดูพริกดูสีสันพริก <gasps> น่ากลัวมาก
เก่งจัง
เก่งสิเก่งเก่ง
คนเก่ง
น้องไอด้านะคะ น้องไอด้ากี่ขวบนะ6 ขวบตามได้ขนาดนี้เลยนะคะ
6 ขวบ เก่งมากค่ะ
โอ้อยากกิน
เตรียมแสบตูดแล้วนะคะ <laughs> ป้าจะเตรียมแสบตูดแล้วนะคะวันนี้พอแล้วลูก
ปลาแดกด้วยค่ะมาเดี๋ยวจะจัดผักนะคะ
พอ นี่นะคะเดี๋ยวนะคะ
มาจะจัดผัก นี่ค่ะอันนี้นะคะ
วางเลยลูกโอเคค่ะ
อันนี้นะคะ
แกงค่ะ
วางไว้ฝั่งนี้ก็แล้วกันนะ
ค่ะโอ้โหฝีมือ
เดี๋ยวแบบซ่อมให้นะ
ค่ะ ไม่ค่ะเอาช้อนเลยหน้าตา มาค่ะพี่น้องโจ๊ะโจ๊ะ
ตักให้ตรงไหน
แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวเจ๊แซ่บแซ่บกันเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำก่อนเดี๋ยวเอาน้ำให้ไอ้ได้ก่อนนะคะ เราก็ได้น้ำมาแล้วนะคะเราก็ได้น้ำมาแล้วนะคะ
ดูนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะวุ้นเส้นนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะวันนี้ ผัดหมี่ค่ะ
ผัดหมี่
ของน้องไอด้ามีผัดหมี่นะคะ
ค่ะเหรอ
เอาตะเกียบไหมคะ
เอาตะเกียบด้วยค่ะเพราะว่ามีเส้น
นี่ค่ะ นี่แหละค่ะน้ำ น้องไอด้าต้องกินน้ำก่อนนะคะ
กินน้ำล้างคอนะคะแต่ว่ากลัวลิ้นหาย
โอเค <laughs> กลัวรีบจะหายใช่ไหมคะไปเติมใหม่ได้ค่ะคุณลูก ไหนให้ป้าชิมสิ
ดูสิ <laughs> ลิปเปื้อนเลย
ลิปสติก
น่ากินมากเอ้าข้าวดิ
กินผัดหมี่ก็ได้ค่ะ น้อง แซ่บจริงๆเลยค่ะเมืองน้ำ
มา เข้ามาพี่น้อง
ปลาแดกน้ำนัว
ไปเอากับข้าวก่อนเหรอทุกข้าว
หนูกินกับข้าวเหรอ
จะกินกับข้าว พ่อหนูก็จะกินกับป้านี่นะ เอาไปให้ป้ากินด้วย
ตามด้วยมือนาง ฝีมือน้องไอด้าค่ะ สีสัน จักอย่างพวก นั่งลง
มาแล้วจ้ามาแล้ว
มาเร็วค่ะเดี๋ยวป้าจะกินหมดก่อนเด้อ
เอ้ยอย่าเพิ่งสิอาติข้าวป้าข้าวเยอะอ่ะ โอ้ย น่ากินมากน้ำลายจะไหลค่ะกินกันนะคะ ชิมฝีมือตัวเอง
ดูอันนี้ก็ซินดี้อันนี้ก็ซินด้า
คืออะไรคะ
อ้าวนี่ไง หนูซินดี้กับหนูซินด้า มาเด้อจ้าพี่น้อง
พี่น้องมากินเร็ว พี่น้อง
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ป้าเผ็ดไหม ซินดี้ซินด้า
ใช่
อะไรมีสามตัวซินดี้ซินด้าซินดี้
<laughs> มีสามตัวเลยเหรอ
ซินจุก เฮ้ยแตงกวา มีประโยชน์
อร่อย
มีประโยชน์
อร่อยดีมีประโยชน์
คือผักสด
ผักสดหรือผักสด
เมื่อกี้เราพูดว่าผักสดเหรอ
เนอะใช่ ปารีมาพูดผักสด ผักสดหรือผักสด
ผักสด ก็หนูเคี้ยวอยู่นะ หนูด้าเอ้ยหนูซิน หนูซินหนูด้าหนูลี่หนูจุกอยู่ไหนอ่ะ
กินด้วย
หนูจุกไปทำงานแล้ว
กินด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวแล้วอร่อยมีไข่ด้วย โอ๊ย
กินอย่างแซ่บ
บ้านตำแตงปากเอาลงยัง
ยัง
รีบเอาลงนะเจอน้อยอยากดู ตอนนี้ดูส้มตำ โอ้โหหัวเราะเลยแต่หนูพูดว่าพี่น้องใช่ไหมแต่ในหัวเราะเลย อยู่กับไอ้ต้อมในห้องไอ้ต้อมเห็นห้องไอ้ต้อม กินฝั่งไหน
กัดเลย
ฝั่งนี้
จะหมดแล้วนะเนี่ยจะหมดแล้วนะจ๊ะ
โอ้ยมันแซ่บเหมือนแตงกวา เจอมากมาก
ต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เมี่ยง
เหรอ มากเคยทำตามหนู
เมี่ยงเล็บมือนาง อืม
โอ้ย กว้างหมาละมือ หมาละมือ หมาละมือ อ้าวทำไมแกไม่ตบมืออ่ะ
เผ็ดนะ หมดแล้ว
กินให้หมดที่ท่านผู้ชมดูเลยใช่ไหม ได้แล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
ยังดู เฮ้ย
หนูไม่กินนะ
ฮะ
หนูไม่กินแล้ว ให้ป้ากินคนเดียวเลย มันจะแสบตูดคนเดียว
หนูจะจิ้มน้ำหนูจะจิ้มน้ำหนูก็จะแสบตูดเหมือนกัน น้ำมันแซ่บแล้วน้ำนัวน้ำปลาเดีย อร่อย เยี่ยมฝีมือใครนะ
มันใครนะ
ฝีมือหนูเอง อร่อยมากเลยเนี่ย ถ้าหนูไม่อยู่ป้าไม่แซ่บเหมือนแบบนี้นะ
ใช่ โควิดหนูไม่ไปโรงเรียนเลยได้กินกับป้า
เย่ ไม่อยู่กับป้าไม่อยากอยู่กับลุงที่เมา ถ้าลุงพูดเรื่องผู้สาวหนูจะไม่ฟัง จะเงียบได้เลย
เบิร์ดเหรอคะพี่น้อง แซ่บ
เนี่ยมันมาหมดแล้วเหลือแต่พริก
เหลือเผ็ด
ไม่หาผู้บ่าวหรอกสิ
หมดเลย เอาละค่ะวันนี้ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมก่อนจาก
อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็
ขอลาไปก่อนขอกินต่อกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ